เหรียญที่ท่านมีอยู่ในมือ แบบนี้หรือไม่ หรือมีแบบไหน มีราคามากน้อยขนาดไหน น่าเก็บสะสมหรือไม่ แบบนี้ไม่ควรพลาด ไม่ว่าจะเป็นแบบเก่า หรือแบบใหม่ ก็สวัสดีพี่ๆน้องๆลุงป้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่านะครับวันนี้แสงทองส่องทางก็มา รีวิวเหรียญกษาปณ์ไทยอีกเช่นเดิมนะครับเหมือนกันเลยกับทุกๆคลิปนะครับและก็แต่วันนี้นะครับวันนี้ที่หลายๆคนมีนะครับหลายๆคนสอบถามเข้ามาแบบนี้มีราคาหรือเปล่าวันนี้เราจะนำเอาข้อมูล และคำถามเหล่านั้นเอามาตอบในคลิปนี้นะครับว่าเหรียญแบบนี้มีราคาหรือเปล่านะครับเอาละเรามาดูที่เหรียญรุ่นใหม่ก่อนนะครับซึ่งเหรียญรุ่นใหม่นี้ ก็คงจะรู้กันดีนะครับว่าเป็นแบบพระเศียรใหญ่นั่นเองนะครับหลายๆคนก็คงจะรู้ดีว่ามีปีพศใดบ้างที่มีราคานะครับแต่พี่น้องแต่ เหรียญนี้นะครับเหรียญนี้ มีการซื้อขายกันแล้วในราคา100 บาทนะครับจึงแม้ว่าเหรียญนี้จะไม่มีราคาในเหรียญที่เป็นปกติ นะครับปีไหนปีพุทธศักราช 2547 พี่น้องปี 47 ปี 57 นะครับปีพุทธศักราช 2557 นะครับยอดการผลิตถึง 74,299,000 เหรียญเลยทีเดียว นะครับ แต่เหรียญนี้มีราคามากกว่าที่คุณคิดนะครับและหลายท่านก็มีความต้องการเช่นเดียวกันนะครับแต่หลายๆคนก็คงจะ มองหาราคาไม่มีนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับความรักความชอบความต้องการของแต่ละบุคคลนั่นเองนะครับมันจะไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนกัน มีราคาหรือไม่มีราคาทุกอย่างมันเหมือนกันนั่นแหละนะครับ คล้ายๆกับพระเครื่องคนที่ไม่ชอบจะแท้ขนาดไหนก็บอกว่าเทียม จะเทียมขนาดไหนถ้าชอบก็บอกว่าแท้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ความรักความชอบนะครับเหรียญปีพุทธศักราช 2547 นะครับด้านหลังนะครับดู พี่น้องดูนะครับ ด้านหลังนะครับ ใต้ฐานพระปรางนี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเราจะเห็นได้ในเหรียญเนื้อเกินนะครับ ใต้ฐานพระปรางหรือว่าลวดลายต่างๆ ที่มีผิดแปลกไป หรือว่าวงขอบต่างๆ มีการผิดเพี้ยนไปนะครับ ตัวนี้แต่เหรียญนี้เป็นปกตินะครับ ด้านหลัง ส่วนวงขอบนะครับ วงขอบนั้นเป็นเฟืองสลับเรียบปกติ ด้านหน้านะครับ เรามาสังเกตดูด้านหน้าด้วยกันนะครับ ซึ่งด้านหน้านะครับ ด้านหน้าตัวอักษรต่างๆนะครับ ก็เป็นปกตินะครับ วงขอบ นะครับ วงขอบก็เป็นปกติใต้พระบรมรูปไม่มีอะไรนะครับ ส่วนที่แสงทองส่องทางเคยแนะนำนะครับ เคยแนะนำให้ดูก็คือริมขอบอย่างนี้นะครับ ริมขอบให้ดูริมขอบแบบนี้นะครับ ก็มีนักสะสมหลายๆท่านมีความต้องการในลักษณะแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับ ช่องของเรานั้นก็มีการให้ราคานะครับ ไม่ว่าจะเป็นปีพศใดนะครับ ท่านมาดูนะครับ เห็นไหมนะครับ ท่านสังเกตดูตรงนี้นะครับ แบบนี้เป็นลักษณะเนื้อเกินที่เกิดจากกระบวนการผลิตนะครับ ที่เกิดจากกระบวนการผลิตนะครับ หลายๆช่องนะครับ ช่องใหญ่ๆหลายๆช่องก็ มีเห็นมีประกาศรับซื้อกันนะครับ ประกาศรับซื้อกันในลักษณะแบบนี้นะครับ เหรียญปีพศนี้ ที่เขาประเมินเอาไว้นะครับ ปีพศ 2557 นะครับเขาประเมินเอาไว้ที่ 40 บาทนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญที่เป็นปกตินั้นมีราคาเพียงแค่หน้าเหรียญนะครับ พี่น้องอีกนะครับ มาดูอีกเหรียญหนึ่ง2เหรียญนะครับหรืออีก2เหรียญด้านหน้านี้นะครับ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญรุ่นเก่านะครับ ด้านหน้านั้นเป็นพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ 9 แบบพระเศียรเล็กนะครับ แบบพระเศียรเล็กนั่นเอง นะครับ ไม่ได้มีความพิเศษอะไรนะครับ ด้านหน้านะครับ จะมีเพียงแค่ความคง เส้นคงวาของวงขอบต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขอบของนิกเกิลขอบของทองเหลืองนะครับส่วนลวดลายต่างๆ ก็สึกหรอค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับ วงขอบเป็นเฟืองสลับเรียบเหมือนกันนะครับ ส่วนด้านหลังนี้ นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเหรียญรุ่นเก่าๆเราจะเห็นได้ถึงความผิดปกตินั้นเยอะมากๆนะครับ เยอะมากๆ ปีพุทธศักราช 2543 นะครับ ปี 43 นั้นยอดการผลิต 1,666,000 เหรียญนะพี่น้อง ผลิตออกมาเพียงแค่ล้านเศษๆนะครับ ความน่าเก็บสะสม ถามว่ามีไหมนะครับ คิดดูแล้วกันนะครับ ประชากรไทยเรา 60 ล้าน 70 ล้านนะครับ และก็มีเพื่อนบ้านเราอีกล่ะนะครับ ที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยเราที่ใช้สกุลเงินบาทนะครับ มีกี่คนมี เยอะขนาดไหนนะครับ ที่ใช้สกุลเงินบาทและก็ได้เหรียญพวกนี้นะครับ เอาไปเก็บสะสมกันหายากนะครับ เป็นเหรียญที่หาได้ยากมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับปีพศ 2543 นะครับ ยอดการผลิต 1,666,000 เหรียญ UNC เขาประเมินอยู่ที่ 550 บาท นี่คือเหรียญที่เป็นปกตินะครับ ส่วนการซื้อขายในตลาดนักสะสมนะครับ เราก็ยังเห็นอยู่ ในราคาที่ถือว่าน่าฟังเลยทีเดียวนะครับพี่น้องท่านใดอยากรู้ก็เข้าไปดูตามเพจต่างๆนะครับว่ามีการซื้อขายกันจริงหรือเปล่านะครับอีกเหรียญปีพศหนึ่งนะครับเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้ที่พี่น้องสอบถามมาเยอะมากๆผมก็มีฉันก็มีนะครับ ผมก็มีฉันก็มีนะครับ ไม่ใช่ความผิดปกติลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้ถือว่าเป็นปกตินะครับถึงแม้ว่าใครๆหลายๆคนก็บอกว่ามันผิดปกติเอาละนะครับจะผิดปกติแล้วแต่มุมมองของคนนะครับจะผิดปกติก็ว่าได้ไม่ผิดปกติก็ว่าได้แต่เหรียญนี้ตรงนี้ไม่ได้มีราคาแต่อย่างใดนะครับ ตรงนี้ไม่ได้มีราคาแต่อย่างใดด้านหน้านี้เป็นปกตินะครับพี่น้องวงขอบล่ะ วงขอบก็เป็นปกตินะครับถือว่าสมบูรณ์นะครับตัวนี้ขอบไม่บิ่นเยอะเท่าไหร่ส่วนด้านหลังนะครับ ปีพุทธศักราช 2551 นะครับปี 51 เราเห็นได้เยอะเยอะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นลักษณะแบบนี้หรือเหรียญไส้แตกต่างๆนะครับปั๊มเบี้ยวต่างๆเยอะมากๆนะครับ นี่คือเหรียญเรือนะครับพี่น้อง หลายๆคนก็บอกว่าเป็นเหรียญเนื้อเกินบางคนก็บอกว่าเหรียญเรือนะครับแบบนี้รับหรือเปล่านะครับ แสงทองส่องทางแจ้งในหลายๆคลิปนะครับเคยพูดในหลายๆคลิปแต่หลายๆคนก็ยังถามกันย้ำกันนะครับว่าแบบนี้รับหรือไม่นะครับแบบนี้นะครับถ้าเป็นเนื้อเกินที่เกินจากกระบวนการผลิตนะครับแสงทองส่องทางรับหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นไส้แตกนะครับเหรียญเนื้อเกินนะครับรับนะครับแต่ ต้องดูด้วยนะครับว่ามันเกินจากกระบวนการหรือเปล่านะครับหรือว่าเกินจาก อะไรนะครับ ไม่ใช่เกินจากหลังการผลิตมานะครับขอให้เกินในกระบวนการผลิต ลักษณะแบบนี้นะครับก็ถือว่ามีราคาที่สูงนะครับปี 51 นั้นนะครับพี่น้องปี 51 ยอดการผลิต 179,165,360 เหรียญนะครับถือว่า ผลิตเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ ส่วน UNC เขาประเมินอยู่ที่50 บาทนะครับถ้าเป็นเหรียญที่เป็นปกตินั้นราคาเพียงแค่หน้าเหรียญนะครับพี่น้อง เหรียญที่ปกตินั้นราคาเพียงแค่หน้าเหรียญ ส่วนเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับ เราให้อยู่ที่120 บาท นะครับเหรียญ120 บาทนะครับเพราะว่าอะไรทำไมถูกจังนะครับเพราะว่าเหรียญ ที่มีราคาการประเมินตั้งแต่300 บาทลงมานะครับ ฟังนะครับพี่น้องเหรียญเนื้อเกินที่มีราคาประเมิน UNC ตั้งแต่300 บาทลงมานะครับการซื้อขายตั้งแต่ 150 บาทนะครับ ตั้งแต่ 150 บาทลงนะครับ ราคา 150 บาทลงมานะครับ อาจจะไม่สูงมากไปกว่านั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเหรียญที่มีราคาการประเมินมากกว่า 300 บาทขึ้นไป นะครับ อันนั้นเขาก็แพง เขาก็มีราคาที่สูง ในราคาในตัวของเขาอยู่แล้วนะครับ และยังแถมยังมีความพิเศษอีกด้วยนะครับ อันนั้นก็บวกราคาขึ้นไปอีก นะครับ เข้าใจเหมือนกันนะครับ เข้าใจตรงกันนะครับ เหรียญที่มีราคาการประเมินตั้งแต่ 300 บาทลงมานะครับ ที่มีลักษณะเนื้อเกินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกินด้านหน้าด้านหลังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกินด้านหน้าด้านหลัง ราคาซื้อขายตั้งแต่ 150 บาทลงมานะครับ เข้าใจตรงกันนะครับ ที่หลายๆ ท่านติดต่อสอบถามมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แบบนี้รับหรือเปล่า รับนะครับ พี่น้องรับนะครับ แต่ขอให้มีสภาพที่สมบูรณ์หน่อยนะครับ หรือว่าสวยงามหน่อย เรายินดีรับนะครับ กับเหรียญที่มีความพิเศษต่างๆนะครับ เนื้อเกิน เหรียญไส้แตกต่างๆนะครับ แต่เหรียญไส้แตกเรารับตลอดนะครับ เหรียญไส้แตกเรารับตลอดทุกรุ่นทุกปี พ.ศ. เลยทีเดียวนะครับ เอาละนะครับ สำหรับคลิปนี้หวังว่าคงจะตอบคำถามพี่ๆน้องๆได้ในลักษณะเนื้อเกินนะครับ ก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ